อบจ.พิจิตรร่วมกับชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองน้ำเต้าจัดกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาวัดหนองน้ำเต้า ตำบลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร พันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุบ้านหนองน้ำเต้า หมู่ที่สี่ ตำบลทับคล้อ ร่วมกันจัดขึ้นทั้งนี้คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสังคมผู้สูงอายุในจังหวัดพิจิตร จึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นตามหลักสูตรสุขภาพดีด้วยหลัก สามอ โดยมีกิจกรรมรวมกลุ่มคนวัยเดียวกันที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มาถ่ายทอดประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพของตนเองให้อยู่ในครอบครัวสังคมและชุมชนได้อย่างยั่งยืนสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้เข้าใจอารมณ์ ความรู้สึกให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เป็นการช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกสบาย มีกิจกรรมร่วมกันไม่โดดเดี่ยว ในการนี้พันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้กล่าวให้กำลังใจผู้สูงอายุ และย้ำให้ผู้สูงอายุหมั่นเติมกำลังใจให้ตัวเองและเพื่อนผู้สูงอายุ ด้วยการยิ้ม เพราะการยิ้มนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่เราใช้แทนความรู้สึกที่มีความสุขและความสนุกสนาน สำหรับรอยยิ้มไม่ได้มอบเพียงความรู้สึกที่ดีให้กับตัวผู้ยิ้มและคนรอบข้างเท่านั้น ยังเป็นการช่วยสร้างสุขภาพกายสุขภาพจิต รวมถึงชีวิตที่ดีขึ้นได้
ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการของกองสาธารณสุข ที่อบจ.ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ก็หวังไว้ว่า จะ เพิ่ม ศักยภาพให้กับผู้สูงวัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้นะครับต่างๆ แล้วก็ การแลกเปลี่ยนความคิดต่างๆใหม่ๆนะครับ ก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนพิจิตรครับ ก็ ยืนยันครับว่าจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนพิจิตรครับ
อย่างไรก็ตามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจะได้จัดโครงการส่งเสริมศักยภาพคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในพื้นที่อื่นๆให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ต่อไป ทีมข่าวอบจ.พิจิตรรายงาน